ใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาที่ราคาสบายกระเป๋าขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ
รุ่นนี้จะเป็นงานปูน ไซส์กลาง แก๊สหนึ่งหัวถ่านหนึ่งหัว สีเทาค่ะ
รุ่นนี้ด้านบนจะปูหน้าด้วยกระเบื้องค่ะทำความสะอาดง่ายเหมือนกัน
ค่ะ
เตาถ่านเป็นเตาถ่านประหยัดพลังงาน
เตา
ต้มตุ๋นนึ่งเหมาะมากๆค่ะส่วนช่องขี้เถ้าจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะเขี่ยทำความสะอาดง่ายแน่นอนแก๊สฟู่มีหัวล่อกับหัวเร่งให้ปรับแก๊สรุ่นนี้ทำกับข้าวรวดเร็วมากค่ะถ้าใครใช้หัวแก๊สฟู่ไม่เป็นทางร้านก็มีเป็นหัวแก๊สออโต้ด้วยค่ะ
ส่วน ค่ะ หัว หัว หรือ
และทางร้านมีพร้อมชุดอุปกรณ์หัวแก๊สสายวาล์วมาให้พร้อมเราเตรียมไว้แค่ถังแก๊สใบเดียวค่ะรุ่นนี้สามารถวางหม้อเบอร์เล็กถึงหม้อเบอร์
และ ให้ รุ่น
สี่สิบห้า ได้ค่ะหม้อเบอร์
วาง
สี่สิบห้า แล้วไม่ติดผนังจนเกินไปด้านบนผนังก็ยังมีพื้นที่วางเครื่องปรุง
และ
สิบถึงยี่สิบ ขวดขาด้านล่างมีพื้นที่ใส่ของเล็กน้อยรุ่นนี้มีให้เลือก
ช่อง รุ่น
สาม สีค่ะ มีสีเขียว สีแดง และสีเทาแก๊สและเตาถ่านสามารถใช้งานพร้อมกันได้ไม่เกิดอันตรายใครที่สนใจยังมีสินค้าให้เลือกมากมายอีกหลายแบบ
เตา สำหรับ
มีทั้งแบบใช้แก๊ส ถ่าน ฟืนมีตั้งแต่ไซส์เล็ก
และ
ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ และไซส์พิเศษค่ะซิงค์ล้างจานด้วย
มี
มีทั้งแบบหลุมเดียวและสองหลุมสำหรับใครที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้เคาน์เตอร์เตาร้านนี้ไปใช้งานแน่นอนทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยขนส่งจะส่งให้ถึงหน้าบ้านขนส่งคิดตามระยะทางค้าร้านนี้บอกเลยว่าสวยตรงปกแน่นอนพลาดสินค้าดีๆ
ส่วน เพราะ ทาง ค่า สิน ไม่อยาก
ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ